สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย มีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ปรับขึ้น ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ ปรับขึ้น ห้าสิบ สตางค์ ดีเซล คงเดิม เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบสี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบหกบาทสิบห้า สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบสามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสามบาทเก้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาทเก้า สตางค์ ปรับศูนย์สตางค์ ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ปรับลงศูนย์สตางค์